ฮัลโหลพระครูเข้า
อาจารย์ครับ
ครับผม
ออกอันนี้ออกรายการนะครับอาจารย์พูดได้เลยครับ
พูดได้เลยนะ
ครับ
สามเณรใช่ไหม
ครับ
ขอ นอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูป แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ได้มาออกรายการ ธรรมนาวานะธรรมนาวาวันนี้พระครู โสพลปริยัติ พระอาจารย์ วิสิทธิ์ ทิตวิสิทโธ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ได้ นิมนต์แล้วก็ให้มา มีส่วนร่วมในการ เผยแผ่ธรรมะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาพระ รณชัยรณัญชโย พระภิกษุที่บวชที่วัดธรรมกายและเป็นเจ้าวาดอยู่ที่ วัดธรรมวิเชียร อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่ ได้ไปร่วม ในการเป็น เรียกว่าพระ ครูพระสอนศีลธรรม ให้กับ เด็กและเยาวชนนะที่ อำเภอเชียงดาวในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับ ดอยหลวง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ที่เคารพ ของ คนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็โดยเฉพาะ ท่าน พระผู้สำเร็จทั้งหลายหรือพระที่ท่านชอบปฏิบัติพระกรรมฐานสายปฏิบัติสาย ก็ไป ปฏิบัติธรรมเพราะว่าตอนนี้โดยเฉพาะอากาศนี่สดชื่นทีเดียว อยู่ในช่วงเทศกาลของการเข้าพรรษา วันนี้ ก็มีเรื่องที่จะมาคุยก็คือว่า เนื่องจากอาตมานี่เป็นพระที่ ช่วยในการส่งเสริมการเผยแผ่ แล้วก็ที่วัดเนี่ยวัดธรรมวิเชียรเนี่ย เรามีกิจกรรมหรือมี เรียกว่าเรื่องของการเผยแผ่ การอบรม การบวชพระทุกเดือนกิจกรรมของวัดที่วัดนะ ที่ทำอยู่เป็นประจำแล้วก็ ตั้งแต่ไปอยู่ที่นั่นนี่ตั้งแต่ปี 2564 ก็บวชพระทุกเดือนเนาะไม่ได้หยุดเลย ก็มีคนมาบวชแล้วก็ในนั้นก็จะมีการ เรียกว่าการสร้างศาสนทายาทด้วย คือการมีทั้งพระมีทั้งสามเณร อุบาสกอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกานี่ วันนี้ก็จะมาเล่าว่าที่วัดเนี่ยเรา มีโครงการบวชพระทุกเดือนแล้วเนี่ยบวชสามเณรด้วย สามเณรก็มีการบวชแล้วเรียนต่อด้วย แต่เราจะมีโครงการ เผยแผ่หรือขยายพระพุทธศาสนาเนี่ย เนื่องจากว่า ปีนี้เป็นปีที่ หลวงพ่อธรรมชโยนะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์ที่ท่านจะอายุครบ80 ปี แล้วก็ท่านก็มีดำริที่ยิ่งใหญ่เลยในการเป็นหัวใจนักให้ หัวใจของผู้ที่ทำทานที่ไม่มีข้อแม้เงื่อนไข โดยมีโปรเจกต์โครงการเนี่ย เรียกว่ากฐิน 30,000 วัด หลายท่านอาจจะรับทราบไว้เป็นบางส่วนแล้ว แต่ในรายละเอียดเนี่ยเนื่องจากว่าการที่ไปถวาย กาลทานหรือกฐินทานเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ที่จะจัดการได้ง่ายๆต้องมีการวางแผน เป็นปีๆเลยทีเดียวนะแล้วก็ปีนี้โดยเฉพาะปีนี้นี่การที่จะบูชาธรรมท่าน ในวาระ ท่าน มี อายุครบ มุทิตาวาระท่านครบ80 ปีเนี่ย ทางศิษยานุศิษย์ ก็ได้ เรียกว่าร่วมมือร่วมใจร่วมแรงร่วมความศรัทธา ที่มีแต่คุณูปการที่ท่านมีต่อพระพุทธศาสนาเนี่ย เลยมีการดำริว่าเราจะสร้างเป็นบุญกฐิน 30,000 วัด แต่ในขณะเดียวกันการที่เอากฐินไปให้แต่ละวัดเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆก็ต้อง เรียกว่าต้อง มีการวางแผน โดยเฉพาะพระวัดที่จะต้องรับกฐินนั้นจะต้องมีพระภิกษุครบ5 รูป ในพรรษานั้นที่จำพรรษาอยู่ เอาแค่ว่าเรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่อง เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ในการที่จะหาพระมาบวชในแต่ละวัดเนี่ยจะให้ครบ5 รูปเนี่ย แล้วก็ให้เข้าอยู่จำพรรษาเนี่ยซึ่งก็ คงจะได้รายชื่อมาแล้วล่ะ แต่เนี้ยสิ่งที่จะต้องเอากฐิน หรือผ้ากฐินแล้วก็รวมทั้งปัจจัยไทยธรรมต่างๆเนี่ยไปถวายเนี่ย จะต้องใช้อุบาสกอุบาสิกาผู้มี เรียกว่าผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย ผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นตัวแทนของพระเดชพระคุณท่านของพ่อท่าน ก็จะต้องมีการ ซักซ้อมอบรม มีการ ได้นำอุบาสกอุบาสิกานั้นได้มา ฝึกฝนอบรมตนเองในระยะเวลาสั้นๆ2 คืนกับอีก3 วัน ก็ผม ก็เลยถือโอกาสนี้ในการที่จะเล่าให้ฟังว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็มี นางสุชาดา นางสุชาดา ที่เรียกว่าเป็น บุตรของ เป็นธิดาของเสนานี กุดุมพี นางสุชาดาเนี่ยกล่าวกันว่าเป็นผู้ถวายข้าวมธุปายาสแก่ พระสมณโคดมพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ท่านได้เหมือนได้ สิ้นสุดระยะเวลาในการ ปฏิบัติเรียกว่า อย่างอุกฤษเลยทีเดียวหมายถึงว่าตอนนั้นทำ ทุกขกริยาในการที่จะ หาหนทางในการที่จะเข้าถึง ธรรมะภายในหรือเข้าถึง เรียกว่าที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่ด้วยวิธีหนทางที่ในการทรมานตนเนี่ย มันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองคือว่ามันไม่สำเร็จ แต่นี้ก็มีมาเจอกับนางสุชาดาเนี่ยซึ่งเป็น ผู้ที่ ต้องการความอะไรล่ะ ต้องการความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันนะก็อธิษฐานจิตหรือก็ ในภาษาเราก็บนบานศาลกล่าวนั่นแหละ ไปบวงสรวงต่อเทวดาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าณต้นไทรที่ใกล้บ้านท่าน อาตมาก็เคยไปที่บ้านท่านนะไปเที่ยวชมตรงที่เป็นหลักฐานน่ะร่องรอยของบ้านเนี่ยที่เขาทำเป็นสถูปไว้เนี่ย ก็มองเห็นต้นโพนะต้นไทรดิต้นไทรที่อยู่ใกล้ๆบ้านน่ะ ที่นางไป เรียกว่าไปบนบานศาลกล่าวว่า ขอให้มีสามีที่มีบุญมีทรัพย์มากแล้วก็มีชาติสกุลเสมอกันมีศีลเสมอกัน เด ตั้งปณิธานไว้สองอย่างเนี่ยก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือขอให้ได้สามีที่มีบุญ ประการที่สองก็ขอให้มีบุตรคนแรกเป็นผู้ชาย นี่คือการวางแผน แปลนชีวิตที่งดงามนะ แต่ความปรารถนาทั้งสองประการก็สำเร็จด้วยนะ นี่นางสุชาดาเนี่ยเป็นอุบาสิกาคนแรก ของพระพุทธศาสนาเลย นางจึงทำพีกรรมด้วยการเรียกว่าไปบนไว้อะแล้วมันสำเร็จอ่ะ ก็ต้องไป อะไรแก้บน <laughs> ภาษาว่าเราก็แก้บนนะ ด้วยความปรารถนานะนางตั้ง ปัจจัยไว้100,000 กหาปณะเลยทีเดียว ในการที่จะไป เรียกว่า แก้บน พอความปรารถนาของนางสำเร็จนางก็ ให้นาง เรียกว่าคนใช้อ่ะคนใช้นางทาสี นางกุณาทาสีเนี่ยสาวใช้ วันนี้เราจะไปแก้บนแล้วนะ เธอไปปัดฝาดเช็ดถูดูแลต้นไทรนั้น ให้เรียบร้อย นางทาสีก็ไปเลยเนี่ย แต่พอไปถึงเนี่ย ไปเห็น พระสมณโคดม กำลัง นางก็เข้าใจว่าเป็นเทวดานะ กำลังนั่งโอ้โห ผิวพรรณวรรณะผ่องใสเลยทีเดียว ผิวพรรณวรรณะผ่องใส หลังจากที่ได้บำเพ็ญเพียรทางจิต นั่งประทับอยู่ใต้ต้นไทรนั้น แล้วก็ มีรัศมีแผ่ซ่านออกไปทั้งวรกายปริมาณนั้นเป็นปริมณฑลดูงดงามยิ่งนัก นี่คือสิ่งที่นางทาสีเห็นนะดาวใช้เห็น เลยคิดในใจว่าโอ้คงเป็นเทวดาเนี่ยมันนั่งแน่เลย คอยท่าแล้วที่จะรับเครื่องพีกรรมหรือเครื่องแก้บนเนี่ย <laughs> จึงไม่ได้เข้าไปทำความสะอาดหรอกดังที่ได้ตั้งใจไว้ที่แรก รีบวิ่งกลับไปแจ้งกับนางสุชาดาโดยด่วนเลยว่า โอ้ตอนนี้นะ พระมีเทวดาเนี่ยมันนั่งรอแล้วนั่งรอแล้ว นางทาสีก็ไปแจ้งตามปัญญาของตัวเองที่ได้พิจารณาดูแล้วว่าเนี่ยน่าจะเป็นเทวดา นางสุชาดาก็รีบแต่งกายด้วยเครื่องอาภรณ์ที่งดงามทีเดียว พร้อมที่จะแล้วก็ยกถาดผ้ามธุปายาสขึ้นไปทูลศีรษะออกไปจากบ้าน พร้อมด้วยบริวารไปยังต้นไทรนั่นแหละ ท่านได้เห็นพระโพธิสัตว์ที่งดงามนั้นก็เกิดโสมนัส ยินดีว่า เป็นลูกเทวดา ที่นั่งคอยเป็นลูกเทวดาแน่เลยแหละ ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตจน ตรงที่พระบรมโพธิสัตว์นะ สิทธัตถะนะเสร็จ ที่เสด็จไปประทับที่โคนต้นศรีมหาโพธิ์นั้นนะ ที่แม่น้ำราชรานะ ก็ได้ถวาย เรียกว่านั่นนะถวายเครื่องพลีกรรมนั่นแหละ แต่พระองค์ก็เลย ถามว่าแล้วก็ขอถาดทองคำด้วยได้ไหม ขอถาดทองคำด้วยได้ไหมนางสุชาดาก็ให้นะใจนางเนี่ยโอ้โห สุดยอดเหมือนกันนะให้ถาดทองคำไปด้วยถาดทองคำที่ใส่ข้าวมธุปายาส และถาดทองคำที่พระองค์ก็เอามาอธิษฐานจิตไง ว่าถ้า สามารถบรรลุธรรมได้ก็ขอให้ถาดนี่ลอยทวนน้ำทวนน้ำก็ทวนกระแส กระแสแห่งกิเลสทั้งหลาย ปรากฏว่าถาดทองคำพระองค์ ลอยไปแม่น้ำในแม่น้ำนั่นแหละ แม่น้ำเนรัญชลาเนี่ย แม่น้ำเนรัญชลาตอนนี้ก็เป็นน้ำแม่น้ำที่ เรียกว่า แห้งหมดแล้วนะมันก็มีแห้งนะเป็นทรายทั้งนั้นเลย แต่ถึงเวลาจะใช้น้ำเนี่ยก็แค่ขุดไปก็มีน้ำ นี่ก็เป็นความ อัศจรรย์เหมือนกัน ในประเทศอินเดีย แล้วทรายในแม่น้ำเนรัญชลาเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยในแม่น้ำเนรัญชลานะ พอเขาอยากใช้น้ำเขาก็ขุดลงไปขุดไปแค่ไม่นานก็จะมีน้ำแล้ว เป็นแม่น้ำที่ พระธรรมพุทธเจ้าเวลา ท่านตรัสรู้ เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้านั้นก็ได้ ประทับเสวยวิมุตติแล้วก็ มองไปทางด้านทิศตะวันออกนั่นแหละ มองไปก็ได้เห็น แล้วก็ ปฏิบัติ รวมแล้วเป็นเวลา7 สัปดาห์49 วัน หลังจากที่ได้ทานรับประทานได้ เสวยพระกยาหารของ ข้าวมัทุปายาตแล้วเนี่ย ก็เสด็จไปประทับที่โคนต้นศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา แล้วก็ทรงบำเพ็ญเนี่ย49 วันเนี่ยก็เกิด การตรัสรู้บริเวณใกล้ๆนั่นแหละ เสร็จแล้วก็เสด็จไปแสดง ธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ณป่าศรีมฤคทายวันในเมืองพาราณสี สำหรับนาง สุชาดาเนี่ย บุตรชายคนแรกของท่านก็คือพระยสะเนี่ย เป็นบุตรชายคนโตที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้อุปสมบทแล้ว ก็ได้ไปอะไรนะ พระพุทธเจ้าด้วยพระยสะด้วย ได้ฉันภัตตาหารก็ได้ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของโยมแม่เนี่ยของนางสุชาดา พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมแสดงธรรมจบนางสุชาดาก็ แล้วก็อะไรนะอดีตแฟนของอดีตภรรยาของพระยสะเนี่ยก็บรรลุเป็นโสดาบัน เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ทั้งสองคนเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาเล่าให้พวกเราฟังว่า อุบาสิกาคนแรก ก็คือ นางสุชาดาเนี่ย เกิดขึ้นเป็นอุบาสิกาคนแรก ส่วน ที่มาเล่าเรื่องนี้ก็หมายความว่า20 21 22 กันยายนหรือเดือนนี้แหละนะเดือนนี้แหละ ที่วัดธรรมวิเชียรเราก็จะมีโครงการ อบรมหรือบวชอุบาสิกาเนี่ย2 คืนกับอีก3 วัน อุบาสกด้วยนะ หมายถึงอุบาสกด้วยนี่ก็ฝากแจ้งข่าว แล้วก็จะมีก่อนหน้านั้น2 รุ่นเนี่ยก็จะมีทุกอำเภอของ จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดที่5 อำเภอเนี่ยก็จะมีการอบรม อุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาแก้วเนี่ยที่ อาจจะไปทำงานพระพุทธศาสนาในการ ที่จะไป เรียกว่าทอดกฐิน 30,000 วัด หมายถึงว่าไปเป็น ทีมงานที่ไปประสานงานไปติดต่อกับวัดต่างๆโดยที่ หลวงพ่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายวัดทั้งหลายก็ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเราได้ปฏิบัติในพรรษา ในการช่วยกันขยาย ศาสนาทายาทนะ มีการบวชพระเพิ่มแล้วก็ สามารถ พระนั้นอยู่ในพรรษาครบไตรมาส ทาง หลวงพ่อธรรมชโยและก็ศิษยานุศิษย์เนี่ย ก็จะได้ไปถวายกฐิน ให้แต่ละวัด โดยจะ มีการฝึกซ้อมถ้าว่าไปแล้วนะคือการฝึกซ้อม ให้อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเขาได้รับรู้รับทราบแล้วก็ได้เข้าไปหาไปเจอพระต้องทำอย่างไร กราบยังไงว่ายังไงเรียกว่าพุทธ วัฒนธรรมชาวพุทธที่งดงาม ในอดีตที่ ประเทศเราเนี่ยก็ทำเรื่องนี้มานะเรียกว่า เราเป็นชาวพุทธที่แข็งแรงนะเราจะต้องทำเป็นต้นบุญต้นแบบอย่างไร ในการที่จะเข้าไปหาพระสงฆ์องค์เจ้ายังไงที่จะทำให้ งานของ พระศาสนาเผยแผ่ไปได้ความงดงามประทับใจเป็นภาพที่งดงาม ใครได้เห็นใครได้ยนแล้วก็รู้สึกประทับใจ เรียกว่า ซาบซึ้งเข้ามาในใจว่าโอ้ในการ วัฒนธรรมในการ ที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ย พึงกระทำต่อ พระรัตนตรัยอย่างไรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไร นั้นการ กฐิน 30,000 วัดนี่ก็เป็น เรียกว่าเป็น ทางนำเป็นทางนำในการเผยแผ่งานพระศาสนา ขยายพระพุทธศาสนา แล้วก็เรียกว่าทำพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งนะพระ สงฆ์องค์เจ้าหรือวัดต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ปัจจัยในการ ค่าน้ำค่าไฟจิปาถะนะการก่อสร้างศาสนสถานต่างๆซึ่งต้องดูแล ซึ่งถ้าพวกเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยนะก็เป็นการ ประชาสัมพันธ์ว่าวัดธรรมวิเชียรก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเชียงดาว ในการที่จะ จัดอบรมอุบาสิกา อุบาสกอุบาสิกา รับจำนวนจำกัดนะเอาแค่30รูป30ท่าน30ท่าน ก็สมัครได้โดย เดี๋ยวอาตมาจะ แชร์ไปที่ Facebook นะว่า มีคุณสมบัติอย่างไร ตั้งอายุ88ถึง70ปี แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่นะมี ความ แข็งแรงมีความสามารถลุกนั่งกราบไหว้ได้สามารถ เดินทางได้แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็อยู่ง่ายกินง่าย ประดุจว่าเหมือนพระเลยแหละฝึกกัน คนเราไม่มีความสายในการฝึกฝนนะก็ฝากพวกเราไว้ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาที่จะมาแจ้งข่าวแล้วก็เล่าเรื่องของนางอุปติกานางสุชาดานะ ก็ได้สำเร็จเห็นไหมตามความปรารถนาท่านเรามาเป็น เรียกว่า นางสุชาดาเรียกว่าอุบาสิกาคนแรกของพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีนางก็ไม่มีพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่รู้จักเส้นทางสายกลางและเข้าถึงธรรม ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้มาเผยแผ่ จนมาถึงพวกเรานี่แหละก็ต้องบอกว่าความสำคัญของอุบาสิกานั้นมีมากเลยทีเดียว วันนี้ก็ขอ จบเอวังก็จบเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ แล้วก็ได้เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่าน ทุกประการเทอญ